นี่เลยอ่ะ
ใช่ครับไปบ่ายต้น
ไป
แต่บ่าวต้อยเล่นข้าวฮะ
ทางฝั่งทางเหนือทางอีสาน
มาไป
ร้านนี้ร้านอะไรร้านร้านป้าซอครับผม
เพราะว่า ลงใต้ไม่กล้าลง ไม่กล้าลงใต้
เพื่อฝากทำโรงทานอ๋ออันนี้ร้านป้าซอครับผมร้านป้าซอนะครับผม
ช่องนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่ไอกาอีสองครั้งนะครับกดเข้าไปแล้วเรากด subscribe สองครั้งแล้วก็ออกเลยนะครับ
เพื่อนเล่นแล้วเพื่อนเล่นแล้ว
เขาเล่นอะไรวะ
เพื่อนเล่นแล้ว
เอาซ้อนเล่นกันสันเอาเล่นมุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึกลิขสิทธิ์เด้อถึกฟ้องเด้อเพื่อนเล่นแล้วมุกเนี่ยต้น
ว่าไม่เล่นแล้ววะ
เออ เออ
โอ้เล่นมุกไหม
อยาอยาอยาเอามุกเพิ่นมาเล่นเดี๋ยวถึกฟ้องติดลิขสิทธิ์ได้ตัว
ตาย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 
สวัสดีอาชิต ฟื้นแล้วบ่ฟื้นแล้วครับผมเมื่อวานตอนพี่โอดจับปลา
ไปบ่ายใช่ไหมครับเมื่อวานก็กินแถตลอดเบื่อ
เสียงอาชิตดังข้าม ฝั่งเลยครับ
ชีดชีดชีดนะครับผมไปไหนแล้วครับโยกครับ
อาชิตหน้าขาวขึ้นจริงๆนะครับผม แย่งมุกใช่ครับบ่าวต้นมาแย่งมุกผมครับมุกนี้ผมเป็นคนเล่นนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์
เล่นเล่นแล้วใช่ไหม
ผมจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยได้ปลากี่ตัวได้ปลาสองตัวครับผม
อยู่จ้านี่นี่
พี่ดูทุกวันเด้อเท้าอเมริกาครับผมขอบคุณครับผม
ฝ้ายเจอเรื่องหาแต่ผู้ชาย
ลุงกำลังเตรียมตัวไปว่าท่านว่าวันเบิ้นสิไปนครพนมก่อนบ่บัดนี้เนาะ
มันก็ไม่ใช่วันวันดำไปยังไงสัตว์มันจะได้
เออใครก็เถียงชิดไม่ทันครับลุงชาญชัยไปไหนลุงชาญชัยไป
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าฮะขี่มอเตอร์ไซค์มาดำไปไหนบอกไกล
น่าจะไปนครพนมเอ้ยลุงชาญชัยน่าจะไปกรุงเทพนะครับอาชิตใบหวยแปดสองครับผม
สายแว้นอีกแล้ว สายแว้นกี่กิโลเนี่ยจากนี้ไปวัดดำพระอินทร์
ช่างหมินจอดชมวิวลำตะคองครับผม
ไม่ไปมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
สวัสดีลูกเมื่อวานเอาปลาปล่อยที่ไหนครับผมปล่อยปล่อยลงคลองนะครับอีกฝั่งหนึ่งที่มันมีน้ำนะครับผม
จะได้แวะถ่ายรูปด้วย สาวที่ไหนมานั่งทานข้าวครับผมน่ารักจังอ๋อยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะครับผม
ที่ที่มีศาลเจ้าพ่อปู่อะไรนะ
เอาสัมภาษณ์ก็ได้นะครับผม
ศาลพ่อปู่อะไรนะ เอ้ยที่มีแบบว่าศาลศาลที่อยู่ด้านหลังอ่ะพ่อปู่
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ปาริจิตนาคราชนะครับที่จะอัญเชิญขึ้นมานะ
สวัสดีค่ะ
โอ้จากช่องไหนครับเนี่ย
ครับผม เบื่อไม่เคยอ่านเลยไปแล้ววสันอ่านแล้วครับ
อ๋อไม่ค่ะเป็นเอฟ ซี
เป็นเอฟซีมากินข้าว
อ่านแล้วครับอ่านแล้วครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสาวสวยที่ไหนมา
สวัสดีน้องชายชิดสวัสดีครับปาลีครับผม
มาเยี่ยมลุงค่ะ
มาเยี่ยมลุง
ใช่
ถอยออกไปหน่อยใกล้จอจัดเดี๋ยวกาแฟหกใส่
ไม่ค่ะ
ฝากช่องบ่าวต้นด้วยนะครับ
<laughs> รอนะครับรักนะครับผมขอบคุณครับ
ฝากช่องบ่าวต้นด้วยค่ะ
สาธุน้ำเด้อได้บุญครับ
กดไลค์สองทีแล้วออกเลย
เพื่อเอาอีกแล้วเดี๋ยวเขาฟ้องนะเขามีลิขสิทธิ์นะ
มามาหลายไรไปแจกหมองน้ำท่วมเด้อท่านนะครับผมครับผมปาดสามาได้หลายแท้ตั้งสองตัวครับ มันมุดตมครับผมมันมุดตม มันมันตมมันลึกอ่ะครึ่งแข้งครึ่งแข้งเลย ตมมันครึ่งแข้งแล้วมันจะเป็นปลาช่อนปลาดุกอ่ะมันชอบมุดตมสาวไปสาวไประบออ้ายว่าท่านว่า
ครับไปกับ
เสียงแจ้วแต่เช้าเลยบ่าวชิดสาวยังไม่ไปนะครับสาวรอทวงตังอยู่นะครับ
พิเศษลูกปลา ไม่แน่ใจเลยนะครับว่า
ไม่ไปไหนเลย ถ้าบ่หายใส่กับบ่อ่านคอมเมนต์ว่าท่านว่าอ่านอยู่จ้าอ่านอยู่จ้า ขำโจ๊กมากๆสนุกสนานครับผม
พยายามพักผ่อนบ้างนะ
กินอะไรอาชิตกินน้ำอุ่นครับ
กี่กิโลจากนี่ไปวัดดำไป ร้อยกว่าเอง
สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อว่ากันนะ
แฟนแอดชิดมาเหรอไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เอฟ ซี ลุงกับป้านะครับผม
แต่ว่าไม่แน่งานนครพนม
งวดนี้หนึ่งเก้าล่างครับแอดชิดแม่นบ่ครับตัวเดียวกันนะครับผมซื้อแล้วครับลอตเตอรี่
ทักมาว่า
ไปหาบ่าวต้นก่อนเด้อวสันวา
ป้าป้าจะ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ชิดด้วยนะครับแอดชิดตาแดงอีกแล้วอันนี้เขาเรียกตาสีชมพูนะครับกำลังมีความรัก <laughs> ไปช่องไหนก็กลับมาชิดคือเก่า พี่อ๋อมายังครับพี่อ๋อยังไม่มานะครับผมมีแต่พี่ตุ้มแม่มาสวัสดีตอนเช้าชิดสวัสดีครับป้ากับลุงไปกทม แล้วบอกแอดชิดป้ากับลุงไม่ได้ไปนะครับป้ากับลุงมีภารกิจอยู่ที่นี่นะครับมีงานอยู่ที่นี่นะครับผม สวัสดีจ้าแอดชิดจากลำปางครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันไม่ได้แล้วติดเหลืองตั้งแต่นี่ไปแล้วมันไม่ได้แล้วไม่ได้
มันติดเหลืองตั้งแต่เราลงแล้ว
ห้าสองสามนะอย่าลืมงวดนี้อ๋อครับผมลุงจิมมี่อยู่วัดดานพระอินทร์ครับผม
เราเจซี
ใจช่วยเรา
เดี๋ยวผมก็ไปครับผม
เขาไม่อยากให้
ผมน่าจะไปรอที่โน่นมากกว่า
ไม่อยากให้เรามีรายได้
อ่า เอฟ ซี ลุงครับผม สวัสดีค่ะแอดชิดหล่อแต่เช้าเลย ป้าลุงไปวัดดานพระอินทร์ใช่ครับใช่ครับ แม่นอีหลีไปช่องไหนก็กลับมาหากลับมาแอดชิดคือเก่าครับผมบอกเบอร์ ที่ให้ไปดูหน่อยครับ
เราอยู่ใกล้กันนี่ก็ยังดูกันอะ
ใครนะบอกเบอร์ยูทูบเบอร์คนนี้หล่อนะ
อยู่ด้านหลังนี่ยังยังยัง
ยืมตังค์หนู ไปทวง
เราจะทวงตังค์ผ่านไลฟ์สด
ได้ยินได้ยินไหมครับเขาเขากำลังทวงตังค์นะครับ <laughs> สวัสดีแอดชิดเชียงใหม่นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าแอดชิดสวัสดีครับ
เดินทางก็ไปยังไงก็ได้นะครับ ผมเปิดดู
ไปแล้วครับไปหาเอาตังค์มาคืนเขาก่อน
บอกเป็นเล่นไป ครับเออไปกับพี่โจ้เลยไม่ต้องแว้น
เอาตังค์ผมอยู่ไหนวะเนี่ย
เอานัดไป นัดนัด ไปแถวนู้นเด้อ
อะไรนะคะ
จะไปแถวนู้นไหม
ไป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 
อ้าวไม่อยู่ทวงตังค์แล้วเหรอครับ <laughs> ใครใครทวงใครใครทวงเงินจ้ามาสันปะสาวทวงตังค์ครับ <laughs> ยืมตังค์สาวกินเขาด้วยครับ แล้วเอสวัสดีจ้าบ่าวชิดกางเกงที่ให้ไป
เยอะแล้วนะครับเสื้อเยอะด้วยนะ
กางเกงที่ให้ไปใส่ได้ไหมใส่ได้ครับใส่ได้ครับอ๋อค่ะแอดชิดไปวัดทำอะไรกันครับไม่รู้เหมือนกันนะครับผม <laughs> คนทวงเขาคงอาย
ล่วงเลยไม่กินกาแฟสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันเป็นแผนนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเบอร์ติดต่อไว้นะครับ <laughs> แล้วเราก็จะได้คืนตังค์ให้น้องนะครับผม <laughs> ไอชิดก็บอกว่า คอยลืมก่อนสิประสันว่าเราบ้าไปแล้วตื่นมาไม่ได้ยินเสียงแอดชิดอยู่ได้นะ <laughs> แอดชิดฝากช่องเบ้าต้อยหน่อยค่ะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์บากกอกด้วยนะครับผม ทำวัดดานพระอินทร์นะครับ แอดชิดถูกหนึ่งเก้าแล้วจะเลี่ยงอะไรครับแอดชิดประสันลอตเตอรี่ใบเดียวเลยนะพี่ <laughs> ถ้าเป็นอ่า ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งอาจจะเลี่ยงไง ชิดร้องทำไม สาวไปแล้ว ตื่นสายไป ชิดร้อง ป่าครับมีน้ำมูกนิดหน่อยครับประกาศเด้อลุงบอกให้ติดตามแกเหมือนเดิมครับผมสวัสดีแอดชิดครับผมสวัสดี